สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องสมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา ตามต่อนะครับเลขวิ่งบนสองตัวนะครับ สูตรนี้ก็เดินมา สิบสี่งวดหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ ก็ งวดวันที่หนึ่งนะครับ ให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ ก็เข้าเก้านะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกา ให้วิ่งเก้ากับศูนย์ก็เข้าเก้ากับศูนย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับให้วิ่ง แปดกับเก้านะครับ เลขที่ออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เข้าเก้าเลยนะครับนี่ เข้าเก้าครับ ครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะได้รับชมกันส่วน สมาชิกเก่านะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ใช้ หลักหน่วยบวกด้วยหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับได้เท่าไหร่ ลบหนึ่งแต้มนะครับ หมดแรกนะครับ ศูนย์บวกห้าครับ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะครับห้าลดเป็นหนึ่งแต้ม ได้สี่กับห้านะครับเลขที่ออก สี่ห้าสามนะครับก็เข้าสี่ทั้งสี่ทั้งห้าครับ ต่อไปครับ สามบวกสี่นะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดลดเป็นหกนะครับ เลขที่ออกเจ็ดแปดสองนะครับ เข้าเจ็ดนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับ ลดเป็นแปดนะครับ ได้แปดแต่เก้า เลขที่ออกสี่เจ็ดแปดนะครับ เข้าแปดครับ ต่อไปครับ แปดบวกสี่เท่ากับสองครับ ลดเป็นหนึ่งครับ เลขที่ออก แปดหนึ่งสองนะครับเข้าหนึ่งกับสองนะครับ ต่อไปครับ แปดบวกสอง เท่ากับศูนย์นะครับ ได้ศูนย์นะครับ ลดเป็นเก้านะครับ เลขที่ออกศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สองนะครับเข้าศูนย์ครับ ต่อไปครับ สองบวกสองเท่ากับสี่นะครับ ได้สี่ ลดเป็นสามนะครับวิ่งสามวิ่งสี่ครับเลขที่ออกสี่ สี่ หกนะครับ เอาสี่นะครับ ต่อไปนะครับหกบวกสี่เท่ากับศูนย์นะครับ ลดเป็นเก้าครับ เลขที่ออก เก้าห้าหนึ่งนะครับ เข้าเก้านะครับ ต่อไปครับ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ลดเป็นเก้าครับเลขที่ออกเก้าเก้าศูนย์ครับ เข้าทั้งเก้าทั้งศูนย์เลยครับ ต่อไปครับ เก้าบวกศูนย์นะครับ งวดที่แล้วครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้านะครับ ลดเป็นแปดนะครับ เลขที่ออก ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับก็เข้าเจ็ดนะครับ เดินดีครับสูตรนี้ สิบสี่งวดหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ ต่อไปงวด หน้างวดจะถึงนี้นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดครับ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับ เจ็ดนะครับ ลดเป็นหกนะครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับเลขวิ่งงวดหน้านี้นะครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับ งวดนะครับ สิบหก ทคหกหกครับ ครับ ก็ขอให้ พี่น้องสมาชิกที่ติดตามนะครับ โปรด พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตร มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ให้ไว้เป็น แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ